แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ความขัดแย้งเดิมเนี่ย แดงเหลืองเนี่ย ระหว่างฝ่ายสนับสนุนอดีตนายกทักษิณ และฝ่ายต่อต้าน ในส่วนของนักการเมืองเนี่ยเขาดีกันหมดแล้ว เขาจูบปากจัดตั้งรัฐบาลไปหมดแล้ว เหลือในส่วนของประชาชน โดยส่วนใหญ่อยู่ในสภาพถูกหามไปชุมนุมกันแล้วในขณะนี้ เพราะชราภาพกันไปหมดแล้ว ผมเนี่ยสมัยชุมนุมเริ่มแรกหนุ่มๆเนี่ย เข้าวงไหนตอนแรกเด็กวงนั้นเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแก่วงไหนเหมือนกัน เพื่อจะบอกว่า ในแต่ละภาคส่วน ต่างก็ได้รับโทษทัณฑ์ นะครับ มากน้อยผมไม่ได้ใส่ใจว่าเราจะติดคุกมากกว่าคนอื่นจะต้องติดคุกตามให้มากกว่า แต่ว่าแต่ละคนได้ออกมาต่อสู้ที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง แต่เป็นเรื่องของชาติบ้านเมืองที่มีปัญหาในขณะนั้นๆแต่ว่าตลอดถัดมาจากรัฐบาลของพลเอกเปรม ซึ่งความจริงผมก็ต้องคดีที่ไปบ้านท่านคาอยู่ในศาลชั้นต้น หนึ่งปีกับสิบสองเดือน ได้มีโอกาสเปล่งวาจาอโหสิกรรมซึ่งกันและกันก่อนท่านจะแก่อสัญกรรม ความนี่นะครับผมมีโอกาสได้นั่งพูดคุยแลกเปลี่ยน ทั้งพลเอกชวลิตนายทหารคนสนิทของท่าน ว่าตอนไปทำเรื่อง หกสิบหกทับสองสาม นี่ทำยังไง สิ่งที่เราเพิ่งรู้ก็คือว่าบรรดาสหายนำเนี่ย ของพรรคเก่าของพี่ประสานเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยอยู่ในเมืองทั้งนั้น ก็ไปเจรจาไปพูดคุยทีละคนทีละคนทีละคนจนไว้วางใจก็ไปคุยกันในเขตฐานที่มั่น จึงเป็นที่มาของ หกสิบหกทับสองสาม ซึ่งขณะนั้นเนี่ยนะครับทั้งวัดพระศรีมหาธาตุก็พระราชทานเพลิงปีละเป็นพัน ในป่าเขาก็ทั้งเผาทั้งฝังก็ปีละเป็นพัน ตั้งแต่วันเสียงปืนแตกจนกระทั่ง หกสิบหกทับสองสาม นี่สองฝ่ายผมว่าเป็นหมื่นนะ ทำไมจึงยุติได้ด้วยคำสั่งประกาศสำนักนายก เพียงแค่ฉบับเดียว เพราะฉะนั้นคนที่จะทำเรื่องการให้อภัยแก่กัน มันต้องเป็นคนที่จิตใจที่ใหญ่ และกว้างขวาง นั่นฆ่ากันนะ ตลอดระยะเวลาของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ เวลาชวนไปคุยเรื่องการปรองดอง ความสมานฉันท์ ผมในฐานะหัวแถวของอีกซีกหนึ่งในขณะนั้น ชวนก็ไปทุกครั้ง ไม่เข็ดหลาบที่ถูกคลุมหัวไปในรอบแรก เพราะต้องการร่วมคิดที่จะหาทางออกให้กับบ้านเมือง แต่ประชุมกันเสร็จบางบางทีประชุมกันหลายเดือนนะ เสร็จก็ส่งไปท่านก็เป็นคนที่มีจุดยืนเหมือนเดิมก็คือเก็บเรื่องไว้ในลิ้นชักทุกครั้ง ในช่วงเก้าปีที่ผ่านมา สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อที่ผมอธิบายว่า ความขัดแย้งเดิม ที่เริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เรียงมาเนี่ยนะครับของ สองฝ่าย ปัจนี้ซีกการเมืองเนี่ยเขาจูบปากกันไปหมดแล้วเขาดีกันหมดแล้ว เหลือประชาชนที่อยู่ข้างนอก เราก็คงจะไม่เหมือนทหารญี่ปุ่นที่อยู่ที่เกาะกวม สงครามเลิกไปสิบปียังอยู่ในหลุมเพลาะอยู่เลยว่าเข้าใจว่าสงครามไม่เลิก แต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มมา คือเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมเนี่ยนะครับเป็นคนติดคุกสองแผ่นดินนะ รัชกาลที่เก้าต่อรัชกาลที่สิบ และได้เห็นเรื่องราวในคุก กันมากมาย โดยเฉพาะคดีหนึ่งหนึ่งสอง สมัยก่อนเนี่ยครับใครติดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยพูดเข้าไปเนี่ยครับสายตานี่ มีปัญหามากเลยจากผู้ต้องขังเลย กลัวว่าปีนั้นจะไม่มีพระราชทานอภัยโทษเพราะมีเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง แววตาเนี่ยนะครับก็เริ่มปัจจุบันก็จางลงกันไปหมดแล้วล่ะ แต่เพื่อจะบอกว่า ในสมัยแผ่นดินรัชกาลที่เก้า ผมเคยถามนายกทักษิณว่าที่ในหลวงมาตรัสในวันที่สี่เรื่องนายกจะไปจับคนหมิ่นเราเนี่ยหมายถึงยังไง ที่ในหลวงบอกว่าเราทำให้เราเดือดร้อน คือเข้าไปขอพระบรมราชานุญาตเพื่อจับอาจารย์สอศิวลักษณ์ แล้วในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงไม่อนุญาต แล้วก็บอกว่านายกไปจับคนหมิ่นเราคนเดือดร้อนคือเรา นี่ผมถามรอบทิศทางแล้วถาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในแผ่นดินรัชกาลที่เก้าถ้าเป็นคนต่างชาติ ยังไม่ทันขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะตัวเนี่ย การอภัยโทษมาถึงก่อน คนไทยได้รับร้อยเปอร์เซ็นต์ขอขอพระราชทานอภัยโทษโทษอื่นอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ว่าหนึ่งหนึ่งสอง ได้ทุกคน ที่ขอพระราชทานอภัยโทษไป ทีนี้เนี่ยครับรอยต่อมาถึงรัชกาลที่สิบ ก็มีขั้นตอนวิวัฒนาการต่างๆเช่นว่า มีชุดเก้านักวิชาการเนี่ยที่ไปโพสต์เนี่ยนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าก็มีชุดเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจ มีคนเดียวไม่ยอมรับก็คือทนายของดาตอร์ปิโด นะครับแปดคนยอมรับแปดคนก็ไม่สั่งฟ้อง ทนายดาก็ไม่ถูกสั่งฟ้องคดีหนึ่งหนึ่งสองนะแต่มาลงคดีหนึ่งหนึ่งหกแล้วโทษกับที่ถูกขังมันพอดีก็ได้ปล่อยในเวลาที่ใกล้เคียงกัน ต่อมาอีกนะครับขณะที่อยู่ในเรือนจำพรรคพวกผมเนี่ย ซึ่งอยู่ในแวดวง ครับ ก็หน้าตาตื่นมาหาที่เรือนจำบอกว่าเขาเนี่ยนะครับได้รับแจ้งและก็ในที่ประชุม ของในวงการตุลาการ ว่าบัดนี้เนี่ยนะครับคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ที่อยู่ในชั้นศาลทั้งหมด จะยกฟ้องทั้งหมด อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน พนักงานอัยการจะสั่งไม่ฟ้องทั้งหมด แล้วต่อไปนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ให้ใครไปแจ้งความได้ทั่วไปแล้วจะให้อัยการสูงสุดเป็นโจทก์ได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น วันนั้นเนี่ยครับทอมดันดีนักร้องเนี่ยถูกฟ้องเพิ่มมาอีกสองคดี จากเดิมเนี่ยนะครับไปสารภาพติดคุกมา ต้องคำพิพากษาสิบเอ็ดปีแล้ว ผมก็บอกผมได้ยินอย่างนี้ก็ทดสอบเลย เล่าข้อเท็จจริงแล้วไม่ประสงค์สู้คดี ศาลท่านก็นัดอ่านคำตัดสินในคำพิพากษาหาทางออกแบบนี้นะ แม้ว่าจำเลยให้การรับสารภาพ ศาลก็มิอาจลงโทษจำเลยได้ และก็ยกฟ้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ติดคุกกันไปแล้วก็อภัยโทษตามลำดับ แผ่นดินรัชกาลที่สิบสามปี ไม่มีการดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกต่อไป ผมเนี่ยนะครับต้องคดีหนึ่งหนึ่งสอง คนไปแจ้งความจับคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขณะผู้บัญชาการทหารบก และหลังจากนั้นแกมายึดอำนาจ และคดีผมอยู่เนี่ยโอกาสรอดผมเป็นศูนย์ผมสู้ยิบตาเลย สู้กันสิบเอ็ดปีนะตั้งแต่ข้อความตัดต่อหรือไม่ นะครับจนกระทั่ง ดี เอส ไอ และอัยการสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาด แต่มาวันนี้เพื่อจะบอกว่า เหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับผู้ปกครองเองก็เป็นส่วนหนึ่ง วันนั้นถ้าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับขออภัยด้วยว่าท่านไม่พูดเล่าเรื่องนี้ว่าในหลวงทรงไม่เอาโทษกับใคร พลเอกประยุทธ์พูดที่ผ่านมารู้เฉพาะคนที่ต้องดำเนินคดี ไม่มีการพูดอย่างกว้างขวาง ก็พลเอกประยุทธ์การันตีแล้วเนี่ยก็พูดได้พูดเอาทีนี้ และและก็สุดท้ายกลับหลังหันมาดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองกันใหม่รอบหนึ่งหลังจากพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยไม่ประสงค์จะดำเนินคดีกับความผิดที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่าน เรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงเพราะผมอยู่ในเหตุการณ์เพราะอยู่ในเรือนจำนะครับและก็ไม่ได้รับงานใครมาพูดเพราะผมติดคุกต่อและก็มาติดคุกซ้ำนะครับเป็นประจักษ์พิสูจน์หลักฐานได้ เพื่อจะบอกว่า ถ้าเราจะนิรโทษกันสักทีหนึ่ง เราจะนิรโทษให้กับคนแก่ชุดความขัดแย้งเก่า และทิ้งบรรดาเยาวชนทั้งหลาย ไว้ข้างหลังเนี่ย ผมว่าเนี่ยครับเราจะสร้างพระราชภาระขึ้นมาใหม่ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เวลาอัยการพนักงานสอบสวนสั่งยื่นฟ้องศาลให้นับโทษต่อทั้งสิ้นเลย แล้วแต่ละคนเนี่ยนะครับ คือความจริงเนี่ยนะครับแม้ว่า คดีหนึ่งสองสามถึงสิบห้าปี ส่วนใหญ่ศาลจะจะตั้งไว้ที่สามห้าบ้างแต่ว่าจะไม่เกินเนี่ย ที่เหลือก็คือนับตามกรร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 มไป ทีนี้เนี่ยนะครับ ไอการนับโทษต่อเนี่ยกับจำนวนหลายคดีเนี่ยมันจะติดบางคนจะติดคุกนานกว่าโทษประหารชีวิตนะ โทษประหารชีวิตมันจะลดเป็นก้อนจากประหารชีวิตมาตลอดชีวิตมาห้าสิบยี่สิบมายี่สิบห้าสิบมายี่สิบห้าเรียงไอ้นี่ต้องรับโทษคดีแรกให้จบก่อนนะ เวลาอภัยสมมุติว่าสี่ปี คดีแรกคดีสองสี่ปีเนี่ย เวลาอภัยโทษก็ได้รับได้เฉพาะสี่ปีคดีแรกนะ คดีหลังไม่เกี่ยวนะ นะครับและและอภัยมาเลื่อมวันหนึ่งก็ไม่ได้ เห็นไหม แม้ว่าเขาจะอายุอย่างน้อยแต่อายุที่เขามีอยู่เนี่ย ไม่มีทางเพียงพอสำหรับการติดคุก หลายคนก็มาบอกว่า ถ้าปล่อยมาเนี่ยพวกนี้เดี๋ยวมันทำซ้ำกันอีก ผมก็บอกว่ายากอะไรล่ะ ก็เขียนกฎหมายไปสิ ป้องกันเอาไว้บอกถ้าทำซ้ำเนี่ย ในเรื่องนี้ก็คดีเดิมทั้งหมดก็จะถูกรื้อฟื้นพิจารณาใหม่ คือณวันนี้เนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า คือสังคมเราเนี่ย มันต้องจิตใจอย่างกว้างขวาง และต้องเห็นบรมราโชบายของพระมหากษัตริย์ที่ ที่ท่านได้ดำเนินการล่วงหน้ากันไปแล้ว ความจริงเรื่องนี้จะไม่เป็นปัญหาเลย และผมไม่ได้วิตกนี่นะครับนี่พูดต่อหน้าสส แจมด้วย เรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองหมอระวีก็เราก็อยู่ในสภาพี่ประสานอยู่ในสภากันมา สมมุติว่าหลุดการพิจารณาของรองประธานสภาให้บรรจุระเบียบวาระได้ พอเข้าประชุมวาระได้ท่านประธานที่เคารพขอประชุมลับ คนไม่เกี่ยวข้องออกละ สภาท่านประชุมท่านประธานที่เคารพขอปิดอภิปรายเลย ลงมติก็ไม่ผ่าน ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยในความเห็นผม ไปแต่งตัวให้น่ากลัวทำไมในเรื่องในทางปฏิบัติเพราะโดยข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับในการดำเนินการในรัฐสภามันได้เท่านี้ นะครับแต่เราอยู่ข้างนอกอาจจะได้ยินว่าจะมีการอภิปรายนู่นนี่นั่นไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงเดียว การพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองได้ยินครั้งเดียวก็ตอนเลือกพิธานั่นแหละ แต่ว่าตอนจะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย ก็จะถูกประชุมลับตั้งแต่วินาทีแรก นะครับนี่คือโลกแห่งความเป็นจริง ผมพูดอย่างนี้เพื่อจะบอกกับทุกคนทุกภาคส่วนว่า เราเนี่ยนะครับอย่าได้สร้างปัญหาเพิ่ม คือถ้าตัดสินใจนี่ครับคือถ้าไม่ให้ก็ไม่ต้องให้กันนะในความเห็นผมนะ แต่ว่าถ้าให้ นะครับแล้วทิ้งส่วนหนึ่งไว้ข้างหลัง และสร้างความขัดแย้งขึ้นมาใหม่ เราไม่สามารถจะสบตาคนรุ่นลูกรุ่นหลานเราได้เลยนะ นี่เรื่องใหญ่ ไปไหนไอ้พวกนี้เอาตัวรอดแก่แล้วเอาตัวรอดไหวอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า ถ้าเราจะเริ่มต้นนับหนึ่งประเทศสักที และก็เห็นพระบรมราโชบายของพระเจ้าแผ่นดินมาแล้ว เป็นที่ประจักษ์สามปี มีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนไม่มีทางเป็นอื่นเลย ก็เริ่มต้น ถ้าให้ก็ให้ทุกคน ไม่ให้ก็ไม่ต้องให้ และเนี่ยนะครับที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่า อย่าไปเสียเวลากับการตั้งคณะกรรมการศึกษา ลีลาที่พรรคเพื่อไทยเสนอเนี่ย ไอ้นี่นะครับนี่ทวง ตอนที่ทำเรื่องสุดซอยเนี่ย ตอนแรกเนี่ยนะครับตอนแรกผมเนี่ยนะครับเป็นคนเสนอว่าตราเป็นพระราชกำหนดเลยให้เฉพาะประชาชน เว้นแกนนำไม่เกี่ยวข้องคดีอื่นเลยนะนี่ให้ทุกฝ่าย แกนนำเนี่ยว่ากันไปต่อรับผิดชอบต่อ เวลานั้นประชาชนต่อจอติดคุกมากมาย ไม่เชื่อทะเลาะกันในความจริงผมหันหลังมาตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ มาตามกลับไปอีกรอบแล้วนี่ก็หันหลังขาดไม่หันหลังกลับไปแล้วนะ แต่เพื่อจะบอกว่า วันที่เราไปรับศพ นักโทษนะครับที่ชุมนุมทางการเมืองเนี่ยนะครับแล้วไปตายในเรือนจำเนี่ย มันเจ็บปวดรวดร้าวมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมบอกว่าณวันนี้เนี่ย การนิรโทษกรรมให้กับผู้ยึดอำนาจ ทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จ สมัยพลเอกเปรมเนี่ย ในส่วนหนึ่งคือคนมายึดอำนาจพลเอกเปรมหลายครั้งนะ และท่านก็นิรโทษโดยตราเป็นพระราชกำหนดให้ทุกครั้งนะ นะครับนั่นคือคนที่มายึดอำนาจตัวเองเขายังให้เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับทุกอย่างมันสมประโยชน์จบกันหมดแล้ว นะครับก็จะว่ายังไง ฝ่ายต่อต้านฝ่ายสนับสนุน ก็มีศูนย์รวมใจอยู่ที่ชั้นสิบสี่กันหมดแล้ว และชั้นสิบสี่ก็ไม่รู้ใครอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราก็จะทิ้งบรรดาพวกน้องๆนี้ก็ไม่ได้ลูกหลานนั่นแหละ บางคนมันเด็กๆกันเสียด้วยซ้ำนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือว่า อะไรมันจะทำให้แผ่นดินเกิดความผาสุกขึ้นมาได้ ไม่ไม่ไม่สบายใจเรื่องอะไร ก็เขียนป้องกันเอาไว้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนั้นก็คือหมายความว่า ในการชุมนุมทางการเมือง เพื่อรักษาประโยชน์ของชาติ นะครับอย่างไรมันก็เป็นของคู่กันในระบอบประชาธิปไตย นะครับวิตกเรื่องอะไรนะครับก็ว่ากันไป และผมเองก็เห็นคำวินิจฉัยของศาลหลายครั้งเนี่ยนะ บอกว่าการกระทำของจำเลยเนี่ย ไม่ใช่เป็นการกระทำเพื่อตัวเอง นะครับและต่อสู้ไม่หลบหนีคดีเปลี่ยนโทษจำคุกเป็นรอไม่ไม่ลงโทษจำคุกก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย นะครับถึงไหนเราจะเริ่มต้นกันใหม่ เรื่องการนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าปล่อยทุกคน นะครับในเรื่องของในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมนะ ส่วนอีกสองเรื่องนั้นนะครับไม่สามารถเอาเข้ามาลงโทษได้อยู่แล้ว นะครับแต่ว่าในส่วนของประชาชนที่ติดกับกันเอาไว้เนี่ย เราช่วยกันปลดโซ่กันเถอะนะครับอย่างน้อยที่สุดนั้น ผมไม่เชื่อว่า สิ่งต่างๆที่เป็นห่วงมันจะแรงขึ้นมีแต่เพียงเบาและถ้าไปทำอีกนะครับสังคมเขาจะพิพากษากัน ต่อเนื่อง วาทะของเนลสันแมนเดลาอีกวาทะหนึ่งต่อท่านอาจารย์วิชา เนลสันแมนเดลาเนี่ยตอนเป็นประธานาธิบดีบอกว่า วันที่ข้าพเจ้ามีอำนาจสูงสุดจะเป็นวันที่ข้าพเจ้ามีความเมตตามากที่สุด สังคมเราเป็นสังคมที่ ไร้ซึ่งความเมตตา และเนี่ยนะครับจะมองความเห็นต่าง เป็นศัตรูเป็นเรื่องหลัก เรื่องการนิรโทษกรรมผมวาดหวังว่า ครั้งนี้จะประสบความสำเร็จสักครั้งหนึ่ง เพื่อจะปลดปล่อยทุกฝ่าย จะได้เริ่มต้น ในส่วนร่างของประชาชน นะครับที่ไอลอนำเสนอเนี่ย ผมก็วาดหวังว่าสภาก็จะรับประกอบกับทุกๆร่าง นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ประเทศเรา ให้ประชาชนเสนอกฎหมายกันได้ ไม่เคยสำเร็จแม้กระทั่งฉบับเดียว ใกล้เคียงที่สุดพรบป่าชุมชน แต่ว่าก็ไปไม่ถึงเหมือนกัน กรณีนี้เนี่ยนะครับ ถ้ารัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยและบรรดาพรรคร่วมอื่นๆ การนิรโทษกรรม ให้แก่กันทุกฝ่ายเนี่ย มันง่ายกว่าการไปกู้ห้าแสนล้าน ที่จะต้องสู้เรื่องจำเป็นเร่งด่วนวิกฤตต่อเนื่องทำงบประมาณไม่ทัน เป็นการกระทำที่ไม่ต้องลงทุน เรื่องงบประมาณ แต่ลงทุนด้านจิตใจหัวใจเพียงแค่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกเรื่อง ไม่สามารถกระทำได้ทั้งหมด ไม่ตรงปกแทบทั้งสิ้น แต่ว่าเรื่องที่ง่ายที่สุดนะครับอย่างน้อยที่สุดคือเรื่องนิรโทษกรรม และโดยเฉพาะแห่งความเป็นจริงนั้นเนี่ย นะครับในซีกการเมือง นะครับยังอยู่ในพรรคเพื่อไทยจำนวนมากนะ ที่ต้องคดีติดคาอยู่เนี่ย นะครับและกระทั่งพรรคการเมืองอื่นๆก็ตาม แต่ว่า อย่าพาประชาชนไปศึกษาดูเสมือนว่าโง่กันใหม่ยังไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ให้ก็บอกมาตรงๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับแต่ว่ามาศึกษาแล้วไปเก็บมันมาลีลาเนี้ยนะครับมันถูกหลอกแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาไม่มีเวลาพอสำหรับความตลบตะแลง ของบรรดานักการเมืองเขาได้ เพราะฉะนั้นผมวาดหวังว่านะครับการ นิรโทษครั้งนี้จะไม่เหลือใครทิ้งใครไว้ข้างหลังเลย นะครับส่วนเรื่องเรือนจำเฉพาะ นะครับอย่าเพิ่งคิดดีกว่ามั้ง เอาเขาออกมาทั้งหมดมันก็ไม่ต้องมีแต่ถ้าในอนาคตในอดีตเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะสมัยที่เรือนจำที่หลักสี่เท่านั้นนะ ในสมัยยุคจอมพลสฤษดิ์พวกจิตรภูมิศักดิ์เนี่ยนะครับสุภาสารพัดคนเนี่ยนะครับลาดยาวเขายกให้แดนหนึ่งเลย เรียนภาษาจีนภาษาฝรั่งเศสแต่งเพลงแสงดาวแห่งศรัทธา นะครับสมัยก่อนเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อะไรกันได้นะนะ แต่ว่าสภาพปัจจุบันนั้นถูกคละกันไปทั้งหมด นะครับเป็นอาชญากรอาชญากรรมทั่วไป นะครับผมก็ไปอยู่อย่างนั้น นะครับก็วาดหวังว่าเราจะไม่เหลือนักโทษทางการเมืองแม้แต่เพียงคนเดียวในระยะเวลาไม่กี่วันขอให้ทุกภาคส่วนประสบความสำเร็จ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ